ฝุ่น ดิน และหินมาจากไหนในอวกาศ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ericaek Journal ครับ วันนี้เราจะมาหาคำตอบที่น่าสนใจจากคุณผู้ชมว่า ฝุ่น ดิน และหินมาจากไหนในอวกาศ เรามาค้นหาคำตอบไปด้วยกันครับ และอย่าลืมกดถูกใจ และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดในวิดีโอที่น่าสนใจอื่นๆด้วยนะครับ ฝุ่นและอนุภาคในอวกาศเกิดขึ้นจากการระเบิดของดาวหรือที่เรียกว่าซูเปอร์โนวาและการยุบตัวของดาวฤกษ์ขนาดใหญ่ เมื่อดาวฤกษ์เหล่านี้หมดพลังงาน มันระเบิดออกมาและปล่อยสสาร และพลังงานจำนวนมากเข้าสู่อวกาศ ฝุ่นและอนุภาคเหล่านี้กระจายตัวอยู่ในอวกาศ และสร้างเมฆ แก๊ส และฝุ่นที่เรียกว่าเนบิวลา เนบิวลาเป็นที่มาของการเกิดดาวฤกษ์ใหม่ เมื่อฝุ่นและแก๊สในเนบิวลาถูกดึงเข้ามารวมตัวกันด้วยแรงดึงดูด มันจะก่อตัวเป็นดาวฤกษ์ใหม่ กระบวนการนี้ยังสร้างฝุ่นและหินขนาดเล็กที่สามารถรวมตัวกันเป็นดาวเคราะห์และวัตถุอื่นๆในระบบสุริยะด้วย หินและดินในอวกาศสามารถเกิดขึ้นได้จากหลายแหล่ง เช่น การรวมตัวของฝุ่นและแก๊สในระบบสุริยะเมื่อมีการก่อตัวของดาวเคราะห์และดาวเคราะห์น้อย วัตถุเหล่านี้สามารถชนกันและแตกตัวออกเป็นชิ้นเล็กๆ ซึ่งกลายเป็นหินและฝุ่นในอวกาศ ฝุ่นและหินในอวกาศยังสามารถตกลงสู่ดาวเคราะห์และดาวเคราะห์น้อยได้ กระบวนการนี้เรียกว่าการสะสม ซึ่งทำให้เกิดพื้นผิวใหม่และภูมิประเทศที่หลากหลายบนดาวเคราะห์ ทั้งดินและหินเหล่านี้สามารถก่อให้เกิดภูเขา หุบเขา และหุบเหวต่างๆ ในระบบสุริยะของเรามีตัวอย่างมากมายที่แสดงถึงฝุ่น หิน และดินในอวกาศ เช่นดาวเคราะห์น้อย และดาวหางที่เป็นแหล่งของหินและฝุ่นที่มีอายุยาวนาน การศึกษาวัตถุเหล่านี้ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจถึงกระบวนการกำเนิดและวิวัฒนาการของระบบสุริยะ การศึกษาวัตถุในอวกาศเช่น ดาวเคราะห์น้อย และดาวหางเป็นสิ่งสำคัญในการเข้าใจจักรวาลของเรา นักวิทยาศาสตร์ใช้ยานอวกาศและกล้องโทรทรรศน์ในการสำรวจและศึกษาวัตถุเหล่านี้ เราอาจได้เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการกำเนิดของระบบสุริยะและจักรวาลในอนาคต ดังนั้น ฝุ่น ดิน และหินในอวกาศเกิดขึ้นจากกระบวนการทางธรรมชาติหลายประการ เช่น การระเบิดของซูเปอร์โนวา การก่อตัวของดาวฤกษ์ใหม่ และการชนกันของดาวเคราะห์น้อย วัตถุเหล่านี้มีบทบาทสำคัญในการสร้างระบบสุริยะและจักรวาล คุณผู้ชมคิดว่าอนาคตของการศึกษาวัตถุในอวกาศนั้นจะเป็นยังไงบ้างครับ แสดงความคิดเห็นของท่านในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ และขอขอบคุณคุณผู้ชมสำหรับการรับชมคลิปนี้จนจบครับ หากชอบเนื้อหาของคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดถูกใจ และกดติดตามช่องของเรา และใช้ Super Thanks เพื่อสนับสนุนช่องของเราในการสร้างวิดีโอที่น่าสนใจยิ่งขึ้นนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ บ๊ายบาย